สวัสดีค่ะคุณกาญจนา
เฮ้ย ทำไมออฟฟิศมันเงียบอย่างเงี้ย
เอาก็เดินมาด้วยกันเนี่ย คุณถามผมแล้วผมจะไปถามใครล่ะครับ
ฉันไม่ได้ถามฉันบ่น เป็นเลขาอะไรเนี่ยเนี่ย แล้ววันนี้มันไม่มีลูกค้าเลยเหรอโรงแรมเราเนี่ยฮะ
อ๋อ สองแถวจีนเพิ่งออกไปเมื่อเช้าครับ
สองแถวจีน
ครับ
ที่แกพูดนี่ทัวร์จีนหรือเปล่า
มองไกลๆตาไม่ดี เห็นมากันแน่นนึกว่าสองแถว
เฮ้ยแย่แย่แย่ ไปไหนกันหมดเนี่ยฮะพนักงานมีแค่นี้เหรอ
สวัสดีครับคุณกาญจนาครับ สวัสดีครับคุณเทวาครับ
เนี่ยดีว่าฉันอยู่กันแค่สองคนนะถ้าอยู่กันเยอะๆกว่าแกจะสวัสดีเสร็จเนี่ยเลิกงานพอดีอ่ะ
เอ่อไม่ทราบว่าคุณคุณกาญจนาจะรับอะไรดีครับ
ขอน้ำมาแล้วกันหิวน้ำ
ได้ครับผม
อืม
เอ่อจะเอาน้ำแร่หรือน้ำธรรมดาครับ
ขอน้ำแร่ดีกว่ามันสดชื่นดี
สักครู่นะครับ
อืม
เอ่อจะเอาเขาที่นี้หรือเขาเอเวอเรสต์ครับ
เอาน้ำแร่จากภูเขาเลยเหรอ
จ้ะ
เอาเขาเอเวอเรสต์ดีกว่า
ได้ครับผม
อืม
เอ่อจะเอายอดเขาหรือตีนเขาครับ
เอาตีนเหรอ ตีนเขาไม่อร่อยอะเอากลางเขาดีกว่า
เขามันขึ้นยากอะครับ
เออ
กินน้ำฝนดีกว่าครับ
เอาก็บอกสิว่ามีน้ำฝนน้ำฝนน่ะสะอาดดีจากธรรมชาติไปเอาน้ำฝนมา
ได้ครับผม
อืม
เออจะเอาฝนเดือนห้าฝนเดือนหกครับ
เอาฝนเดือนหกเพราะว่าหลังคามันสะอาดแล้วมันตกชะตั้งแต่เดือนห้า
สักครู่นะครับ
ขอเป็นเดือนหกนะ
ครับผม เออจะเอาฝนต้นเดือนหรือกลางเดือนครับ
จะเอาอะไรก็เอามาไปเอาน้ำในโอ่งมาให้ฉันกินจะขาดน้ำอยู่แล้วเนี่ย
อ๋อ
ร่างกายเนี่ย
ได้ครับผมสักครู่ครับ
เออ
เออจะเอาโอ่งราชบุรีโอ่งนางเลิ้งครับ
โอ้ ย
รับกาแฟดีกว่าครับ
เอากาแฟก็ได้เช้าเช้า
กาแฟตอนนี้กำลังมาเลยนะครับขายดีด้วยครับคนเยอะหลั่งไหลมาซื้อเต็มเลยครับ
กาแฟอะไร
เขามีชื่อว่าเอ๊ะกาแฟตา
<laughs> กาแฟตาตาไอ้ที่ไอ้ไอ้เขาทำขึ้นมาใหม่ใช่ไหม
กาแฟ ใช่ครับ
ที่มีรถฟุตทรัคด้วยใช่ไหม
ถูกครับ
แล้วก็ไปจอดทุกที่ได้เลยอย่าเคลื่อนย้าย
ใช่ใช่ใช่
รับงานเหมาไปตามงาน อร่อยอร่อยอร่อย
<laughs> กาแฟตาครับ
ตาอะไรนะตาอะไรตาอะไร
ตาบัก
นึกกาแฟตะโยงไม่ออกเลยเหรอ
ตาโย่งครับผม
อืมจริงแต่ละคนแต่ละคนแล้วลูกฉันหายหัวไปไหนเนี่ยฮะ
โอ้
โตเป็นหนุ่มแล้วแทนที่จะช่วยแม่ เนี่ย กมลชนก กมลชนกหยุดหยุดหยุดลูกหยุดหยุดหยุด หยุดนะตะตะกำอ่อนได้ได้ หยุดหยุดหยุดนี่ นี่ นี่ถ้าไม่ล้มไม่หยุด นี่แกทำอะไรเนี่ย
เออนี่แม่เห็นฉันซักผ้าอยู่ยังไงฮะ ขี่มอไซค์แว้นแม่แว้น
หยุดหยุดเดี๋ยวนี้ห้ามเล่นเป็นเด็กหยุดเดี๋ยวนี้แม่สั่ง
โหแม่แม่แม่อ๋อ
หยุดเดี๋ยวเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีเดี๋ยวตีอย่าทำอย่างนี้ไม่เอาไม่เอาอย่าคิดว่าแกโตแล้วหยุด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  อย่าคิดว่าแม่ไม่กล้าตีแกนะ
แม่จะตีมนเหรอ
ตีสิเทวา ต้องทำโทษแก มึงเอาเหรียญมาให้กูทำไม
นึกว่าขอตังค์คุณนาย
ฉันแบมือเนี่ยให้แกไปเอาไม้เรียวมาฉันจะทำโทษลูกชายฉัน
ครับครับ
อืมอย่าหนีอย่าหนีนะอย่าหนี
นี่แม่ แม่จะตีฉันเหรอ
ตีดิ
นี่แม่เอาไม้เรียวไว้ที่ทำงานด้วยเหรอเนี่ย
กดออก ตีแกต่อไปต้องเลิกดื้อกับแม่เข้าใจไหม
โอ๊ยไม่ไหวแล้ว แม่แม่
ไม่พอไม่พอ
โอ๊ยแม่แม่สงสารมนนะครับมนทนไม่ไหวมนเจ็บจะตายอยู่แล้ว โอ๊ยโอ๊
เดี๋ยว
ย
เฮ้ย
โอ๊ย
นี่มึงจะเล่นเอาตุ๊กตาทองเหรอ ตีนิดเดียวเล่นซะใหญ่เชียว
โอ้โหก็มันเจ็บอะแม่แม่อย่าทำกับหนูเลย
จำไว้นะ
จ้า
เอา
โอ๊
เอาเอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยว
ฮะ
ตีลูกฉันทำไม
ก็เห็นส่งไม้ให้นึกว่าให้ตีต่อ
ให้เอาไม้เรียวไปเก็บ
พูดพูดให้รู้เรื่องเอา
อ้าว
ไม่ไหวละ ขืนแกมีนิสัยแบบนี้นะทำตัวไม่โตสักทีแม่ต้องตัดแม่ตัดลูกกับแก
โอ้แม่
อะไร
แม่จะตัดลูกตัดแม่เลยเหรอ
ไม่ต้องมา
นะ
กอดแข้งกอดขาเลย
ไม่เอาอ่ะแม่อย่าทำกับมนอย่างนี้นะแม่นะ นะแม่
เดี๋ยวมึงจะยกสูงทำไมเนี่ย
แม่นะ
ไม่เอาไม่เอาทำตาหน้าสงสารเอ้ย
แม่ที่ทำไมเดี๋ยวตาก็บอกกันพอดี
นี่ ไปเอากระเป๋าตังค์ลูกฉันมา
ครับ
แม่ ล้วงอะไรกระเป๋าอยู่นี่ไอ้นี่ล้วงไม่ล้วงธรรมดามันมีจกๆอย่างนี้ด้วย เอาไป
เอามา
แม่แม่กระเป๋าตังค์ไปหมดเลยใช่ไหม
ฉันจะยึดเงินแกไม่ให้แกใช้เงิน
ไม่เป็นไรไม่มีกระเป๋าตังค์ก็ไม่เป็นไรหรอกแม่เพราะฉันยังมีบัตรเครดิตอยู่
ฉันจะยกเลิกบัตรเครดิตแกทั้งหมด ไม่ต้องใช้ดื้อกับแม่ใช่ไหมไม่ต้องเลย
โอ้แม่โอ้แม่แม่
ไม่ต้องมากอดไม่ต้อง
แม่ แม่ยึดกระเป๋าตังค์ไปหมดแล้วก็บัตรเครดิตแม่ใช้แล้วทีนี้หนูจะเอาเงินที่ไหนไปใช้อะหนูไม่มีเงินใช้อย่างเงี้ยหนูขอตายดีกว่าหนูขอฆ่าตัวตายดีกว่าเอ้ยไม่อยู่ก็ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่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  ไม่เอา
อย่า
ไม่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  แม่ทนไม่ได้
ทนที่เห็นผมเจ็บไม่ได้ใช่ไหม
ทนไม่ได้ที่จะเห็นฝาผนังพัง โอ้นี่ทำมาหลายตังค์นะลูกนะจ้างเขาเยอะนะ
โอ้ยก็ในเมื่อผมไม่มีเงินใช้แล้วผมจะเอาอะไรมาใช้อะผมจะเอาอะไรกินนะถ้าไม่มีเงินใช้ก็ผมตายดีกว่าผมจะไปผูกคอตาย
ไม่ต้องตาม
ไม่ได้ตามครับมาปิดประตู
ไป
ไปเออไป
ถึงแล้วแม่
เออ
อ่ะเข้าไปก่อนเดี๋ยวหนูปิดให้
ปิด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 
อึ๊บอ่ะ ไป อุ้ยนี่
สวัสดีค่ะฮะ
ถามจริงอะเดินมาสังเกตไฟแม่เนี่ย
ทำไม
นี่อยู่กันมาหลายปีทำไมไฟแม่โตขึ้นทุกวันทุกวันเลยอะ
โอ้ไม่เกี่ยว ไม่เกี่ยวกับแม่อะไรช่างแต่งหน้าเราเขียนซะใหญ่ใช่
ติดต่อ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรคะ
อ๋อชื่อทองม้วนค่ะ
ชื่อบ้านนอกเลยนะคะ
โอ้โหบ้านนอกเออแล้วเออคุณชื่ออะไรคะ
ลำดวนค่ะ
โอ้ ลำดวนหลังเขาเลยนะน่ะ
ค่ะเออไม่ทราบว่าจองไว้หรือเปล่าคะ
อ๋อเพื่อนจองให้ค่ะ
เพื่อนจองศาลาไหนอะคะ
ศาลาสี่
โอ้ไม่ใจเย็นใจเย็นใจเย็นแม่
ล้อเล่นนะคะ
เออ
สรุปห้องไหนคะ
ห้อง
สามหนึ่งสามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม
สามหนึ่งสาม
สามสองหก
เออสามสองหก
สามสามเก้า
สามสามเก้า
สามสี่สิบสอง
สามสี่สิบสอง
สามห้าสิบ
สามห้าสิบห้า
สามหกสิบแปด
สามหกสิบแปด
สามเจ็ดยี่สิบเอ็ด
เฮ้ย นี่จะมาต้องสุดคูณไงอ่ะ
โหเบรกตั้งแต่สามสี่ก็ได้แล้วแม่
สรุปห้องไหนคะ
เออห้องอ่าสามสามสามค่ะ
เดี๋ยวรอสักครู่นะคะ
จ้า
เฮ้ยใครๆก็ไม่รักเฮ้ยเชือกมีไหมเชือกใครมีเชือกบ้าง
นี่ค่ะ
ขอบใจ หาเชือกเชือกก็ได้ดูสิทำไมมันถึงเป็นใจอย่างนี้อยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์แม่ก็ไม่รักตายดีกว่า
เฮ้ยแม่คนจะฆ่าตัวตาย
คนจะฆ่าตัวตายโทรศัพท์โทรศัพท์
โทรเลยโทรบอกตำรวจเร็ว
ถ่ายคลิป
โอ้ย คนจะตายแม่มาถ่ายคลิปทำไมเรา
ทำไมอ่ะ
และอีกอย่างตอนนี้ถ่ายคลิปโพสต์ลงกันมันช้าไลฟ์สดเลย
เออ สวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้มีคนจะฆ่าตัวตายนี่ลูกสาวฉันเองค่ะ
สวัสดีค่ะนี่ค่ะมาเจอผู้ชายจะฆ่าตัวตาย
สวัสดีท่านผู้ชมหน่อยสวัสดี
สวัสดีครับ
คุณจะฆ่าตัวตายเหรอคะ
ใช่ครับ
โอ้ยตอนนี้มีคนคอมเมนต์เยอะเลยค่ะ
กี่คนละครับ
ห้าคน
ห้าคนยังไม่ฆ่าดีกว่ารอคนเยอะๆดีกว่าแล้วค่อยฆ่า
เฮ้ยโอ้ยฆ่าเลยเดี๋ยวแบตหมด
ถอยไปเลยคุณถอยไปเลยคุณอย่ามายุ่งกับผม
คุณคุณ
อย่ามายุ่งกับผมผมจะฆ่าตัวตาย
ใจเย็นๆนะคะ คุณลุงคะ
ลุงลุงไหนเนี่ย ในนี้มีลุงที่ไหนมีผมคนเดียว
ก็คุณไงคุณลุง
โอ้ยแม่ก็ไม่รักยังมีใครก็ไม่รู้มาว่าเราเป็นลุงอีกไม่ไหวแล้ว
เออใจเย็นค่ะใจเย็น
ผมตั้งใจจะทำอะไรแล้วผมต้องทำผมจะฆ่าตัวตาย
กว่าจะเกิดมาเป็นมนุษย์ใช้ชีวิตได้เนี่ยมันยากลำบากนะการฆ่าตัวตายเนี่ยมันบาปกรรมอีกอย่างคุณผูกคอตายเนี่ยรู้ไหมกว่าจะตายมันทรมานนี่คุณคุณเอาเชือกให้ฉันเถอะเอามีดไปแทง
เอาทำไม
เอามีดมาทำไม
เอาไปตัดเชือกไงคุณจะได้ไม่ฆ่าตัวตาย
โอ้ยคุณเป็นใครฮะคุณเป็นใครมาจากไหนคุณจะมายุ่งกับผมถอยออกไป
เฮ้ยนี่นี่คุณคุณคุณใจเย็นคุณใจเย็น
คุณออกไปเลยอย่า
เอาเชือกมาให้ฉันเถอะ
อย่ามายุ่งกับผม
ฉันไม่อยากให้คุณตาย
ผมบอกให้คุณปล่อยไง
นี่ฉันเอาไม่อยากให้คุณตาย
อย่ายุ่งบอกไอ้ปล่อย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 
โอ้โหอีหนู
ฮะ
ทะลุหน้าต่างไปนู่น เฮ้ยกลับมาเว้ย
คุณไปไหนมา
ไม่รู้ใครเรียกผมไปทำธุระที่ไหนมาเปล่าไม่รู้ คุณถอยไปผมจะ
ฉัน
ยังอีก
ฉันไม่อยากให้คุณตายจริงๆนะ
ปล่อย
คุณอย่าฆ่าตัวตาย
อย่ามายุ่งกับผมผมบอกให้คุณ คุณเนี่ยเวลาดูใกล้ๆก็น่ารักเหมือนกันนะ
อุ๊ย คุณก็เหมือนกันน่ะพอมองใกล้ๆเหี่ยวกันไกลๆอีกนะคะ
นี่แกมาแตะต้องตัวลูกสาวฉันได้ไงเนี่ยฮะ
เออขอโทษนะครับคุณแม่เออไม่ทราบว่า
ใครเป็นแม่แกเอางี้ดีกว่าหนูขึ้นขึ้นข้างบนดีกว่าเพราะเพื่อนแม่โทรมาบอกว่าขาขาด
เล่นไพ่ใช่ไหม
ใช่
อันนั้นเอาไว้ทีหลังเลยแม่ ช่วยเขาก่อนคุณขอขอเชื่อฉันเถอะนะคุณอย่าฆ่าตัวตายเลยฉันถามจริงๆเหอะคุณคุณอยากตายทำไมอะฮะ
ผมโดนแม่ผมไล่ออกจากบ้าน ผมก็ไม่มีงานทำตกงาน เงินแม่ก็ไม่ให้ใช้
ทีนี้คุณจะทำยังไงต่อไปเหรอ
จะให้ผมทำยังไงอะ บ้านก็ไม่มีที่อยู่ก็ไม่มีเงินทองก็ไม่มีผมจะทำอะไรได้นอกจากนอนข้างถนนไปวันๆแล้วคิดดูดิถ้าเกิดเผลอหลับเพลินๆไปหมามาเลียปากใครจะเตือนผม
คุณใจเย็นๆนะคุณอย่าคิดขนาดนั้นเลยคุณอย่าไปนอนข้างถนนนี่ไปนอนหน้าเซเว่นสิมีแอร์ด้วย คุณเออเอาอย่างนี้ไหมถ้าคุณไม่มีที่ไปตอนเนี้ย ไปอยู่บ้านฉันไหมล่ะ คุณ คุณพอจะทำกับข้าวได้ไหมเออตอนนี้พ่อครัวที่บ้านฉันขาดพอดีเลยอะ
เออทำกับข้าวเหรอครับ
อ่ะฮะ
อ๋อได้ครับผมทำเป็นครับ
แม่
เอออะไร
พ่อครัว
เฮ้ยไม่เอาไม่เอามันเป็นผู้ชายจะเอาไปอยู่ในบ้านได้ไงบ้านเรามีแต่ผู้หญิงผู้ชายไว้ใจไม่ได้
คุณ ถ้าคุณเป็นผู้ชายไปอยู่บ้านฉันไม่ได้หรอกขอโทษด้วยนะ
ใคร ใครผู้ชาย
ก็คุณไงถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณอยู่บ้านฉันไม่ได้หรอก
อุ้ยนี่เนี่ยชอบผู้ชายและอย่างเขาไม่ได้เป็นผู้ชายนะฮะ
อ้าว คุณคุณเป็นกระเทยเหรอ
เป็นกระเทยฮะ
อ้าวแล้วเมื่อกี้คุณยังแมนอยู่เลยอ่ะ
โอ้เมื่อกี้ก็ทำแมนเป็นอย่างนั้นแหละไอ้คนอื่นเห็นว่าเราอะเข้มแข็งแต่จริงๆแล้วอ่อนไหวยิ่งกว่าผู้หญิงอีกนะ
โอ้ย
เฮ้ย
นี่คุณเป็นกระเทยจริงๆเหรอ
จริงฮะ
เจ็บไหม
ตอนตัดก็อะไร อะไรเจ็บคะ
เวลามีความรักแล้วไม่สมหวังอะคุณเจ็บใจไหม
โอ้ยเจ็บใจอกหักเหมือนหนามทิ่มแป๊บแป๊บแป๊บเลยค่ะ
อุ้ยตายแล้วอย่างนี้คุณเป็นกระเทยจริงๆใช่ป่ะ
เป็นกระเทยจริงค่ะ
เฮ้ย ไม่เอาจะไปเชื่อคนง่ายๆได้ยังไงผู้ชายสมัยนี้ ใช่กระเทยเปล่า
เป็นกระเทยค่ะ
แม่ขอทดสอบหน่อย
ได้สิคะ
กระเทยได้นะมันจะบ้าไงมาจับนมยังไงเนี่ย
อ้าวเป็นผู้หญิงด้วยกันเขาไม่ถือหรอกค่ะ
เอองั้นจับอีก
แม่
อะไรอะฮะ
ทดสอบสิ
เด็กแกเป็นกระเทยแน่แกจะต้องเสียงแหลมกว่านี้
มีอะไรคะ
เฮ้ยต้องแหลมกว่านี้ สูงกว่านี้ สูงอีก อีก
โอ้ย
ยังไงมันก็ต้องกรีดกลายกรีดกลายหน่อยสิ
มีอะไรคะคุณนายขาสวัสดีค่ะ
เออสวัสดีจ้ะ เอ้ยมันต้องเดินขนิบซับมากกว่านี้
ยังไงคะกระดิบซับ
ก็เนี่ยนี่ขนีบขนีบเข้าไว้แล้วก็ใส่กรีดกลายวิดไว้มากกว่านี้มากกว่านี้ เนี่ยคนหรือเป็ดเนี่ย มันต้องเยอะกว่านี้ต้องเยอะกว่านี้
มีอะไรคะ
ต้องมากกว่านี้
นี่อย่างนี้ได้ไหมคะ
เอออย่างเงี้ย
เนี่ยเยอะขนาดนี้
ต้องเยอะเยอะ
เยอะเลยเหรอคะ
เยอะเยอะมาก กระเทยไม่ต้องเยอะ
อย่าง
เออนี่แหละกระเทยจริง
โอ้ย นี่กระเทยไหนแม่นี่หน้าเป็นกระโถนแล้วเนี่ย
โอ้ยบอกว่าเป็นกระเทยก็เป็นกระเทยได้อย่าให้มากกว่านี้เลยค่ะตะคริวจะกินค่ะ
ได้ถ้าหากว่าเธอเป็นกระเทยฉันจะไว้ใจเธอ
เออถ้าอย่างนั้นคุณก็ไปอยู่บ้านฉันได้ไปเป็นพ่อครัวนะ
โอ้เป็นพ่อครัวไม่ได้ดิเพราะเราไม่ได้เป็นผู้ชายเราต้องเป็นแม่ครัว
เฮ้ยแม่ครัวผู้หญิงแกต้องเป็นกระเทยครัว
นะถ้าทำธุระเสร็จเธอก็ตามฉันกลับบ้านแล้วกัน
ได้ค่ะ